ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเองลุงโจนะครับ ได้มาเปิด ช่องใหม่นะครับ เป็นช่อง YouTube เป็นของตัวเองในครั้งแรกเลยนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัว ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมเองก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็แค่มาขอเปิดตัว ขอเปิดช่อง ขอเปิดโอกาส เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ชื่นชอบและชื่นชมต้นไม้ในวันนี้ ขอให้ทุกคนเปิดโอกาสและให้โอกาสผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองผมก็ไม่ได้มีสิ่งใดที่ จะมานำเสนอนะครับ เพียงแต่ว่าอยากจะมาขอคุยนะครับ เกี่ยวกับคนที่มีพื้นที่เล็กๆ บ้านในเมืองกรุงนะครับ หรือว่าบ้านที่อยู่ในเมือง มีพื้นที่ไม่มากในการที่จะปลูกต้นไม้นะครับ ผมว่าทุกวันนี้ทุกคนเองก็ชื่นชอบและก็ชื่นชมต้นไม้ กันมากและก็มากขึ้นด้วยนะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่หันมาได้ชื่นชมต้นไม้ในสถานการณ์เป็นอย่างนี้ มันไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้จิตใจเราชุ่มชื่นได้เหมือนต้นไม้แล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็เลยหันมามองต้นไม้ด้วยเกี่ยวกับวัยแล้วก็ด้วยอายุของเราด้วยนะครับสำหรับด้านหลังของผมเองนะครับ ก็เป็นสวนไม้เล็กๆนะครับ ที่อยู่ในบ้านของผมเองนะครับ มีไม่เยอะนะครับ แต่ก็มีความสุขนะครับ ทุกๆวันที่ก่อนเราจะออกไปทำงานนะฮะเราได้มาดูและมาชื่นชมต้นไม้ของเราที่เราปลูกเอาไว้นะครับ มาดูผลการเจริญงอกงาม การเจริญเติบโตของเขาเราก็มีความสุขนะครับ ในสิ่งอื่นใดนั้นก็คงไม่มาก นะฮะกับการที่คนเรามีความสุขด้วยตัวเองนะครับ สร้างความสุขให้กับตัวเองนะฮะสิ่งนี้แหละมีความสุขที่ยิ่งใหญ่และก็จริงจัง สำหรับลุงโจเองที่มาเปิดช่อง YouTube ในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้สาระเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ กับเพื่อนๆที่ชื่นชอบต้นไม้ เกี่ยวกับปัญหาของต้นไม้แต่ละสายพันธุ์ หรือว่าสายพันธุ์ต้นไม้ใหม่ๆ แล้วก็ จะนำอัปเดตเกี่ยวกับต้นไม้ที่ลุงโจได้นำเข้ามาในสวนของลุงโจเองว่ามีอะไรบ้าง ให้กับทุกคนนะครับที่มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆได้นำได้หากันมาปลูก นะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้นะครับสำหรับวันนี้ลุงโจเองก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ได้เข้ามาชมนะครับ เข้ามาดูคลิปของลุงโจในวันนี้ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวในช่อง YouTube ไว้ในวันนี้ด้วยนะครับ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปลุงโจเองก็จะขอหาสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ ในพื้นที่ที่เขาปลูกต้นไม้นะครับ อาจจะมีเที่ยวชม ธรรมชาติบรรยากาศบ้างสลับกันไป แต่ก็เกี่ยวกับต้นไม้และก็ธรรมชาตินะครับ สำหรับวันนี้เองก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้เองก็คงไม่มีอะไรมากมาย ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ได้เข้ามาดูกันวันนี้ สวัสดีครับ